สรุปแล้วจะขี่รถเที่ยวน่านเนี่ยเช่ารถที่ไหนดีท้ายคลิปมาดูข้อดีข้อเสียของการจองรถกับไม่จองรถกัน
เรายังอยู่ในเมืองน่านอยู่เลย
ทริปนี้จะเป็นการพาครอบครัวมาขี่รถเที่ยวน่านนะคะ เราได้ถามเพจสนิมเฮงรถเช่าน่านเรื่องการจองรถกะว่าจะเช่ารถที่นี่แหละร้านบอกว่าให้มาเลือกรถหน้าร้านในวันจองรถได้เลย ใจเราก็กลัวว่ารถจะหมดแหละ แต่พอไปถึงรถไม่หมดค่ะ แต่มีแค่รถดรีมคันเดียวที่เราอยากได้ เพราะว่ามันสวยน่ารักดีสีเหลืองด้วย ก็เลยตามหารถอีกคันหนึ่งเพื่อให้พี่สาวขี่ จริง ๆ ร้านบ้านย่าเนี่ยรถเช่าเขาสภาพค่อนข้างดีเลยนะทุกคน แต่ว่ามันเต็มอ่ะวันที่ไอไป ซึ่งเราก็รอไม่ได้ค่ะต้องรีบขึ้นเขาแล้ว ไม่เป็นไรค่ะเรามาแวะอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านแฟบบิดรถเช่ารถเช่าเขาสภาพก็ดีเหมือนกันนะคะ เวลาทุกคนเลือกหมวกกันน็อกอ่ะให้เลือกลักษณะแบบนี้นะทุกคนมันจะแข็งแรงกว่า ถ้าเลือกแบบอื่นก็ดูดีๆค่ะ ว่ามันแข็งแรงพอที่จะกันหัวเราได้ไหมเพราะไอโดนมาแล้วค่ะ หมวกกันน็อกตกปุ๊บกระจกหลุดเสียค่าปรับไปเลย 100 การจองรถเช่าเนี่ยราคามันก็ขึ้นอยู่กับรถที่เราจะเช่าเนาะร้านสนิมเฮงเนี่ยเริ่มต้นที่ 300 บาท อย่างเจ้ารถดรีมน่ารักคันนี้เนี่ยก็วันละ 300 บาท ส่วนร้านแฟบบิดอย่างรถเวฟที่พี่เราเช่าเนี่ยเริ่มต้นวันละ 350 มีมัดจำด้วยนะ ได้คืนตอนคืนรถ แต่เราว่าข้อดีคือร้านนี้เนี่ยรถส่วนใหญ่สภาพดีค่ะ ส่วนใหญ่รถเช่าที่นี่เนี่ยมีที่จับมือถือให้ด้วยไว้ดู GPS เนาะแล้วก็มีสายรัดกระเป๋ารวมถึงหมวกกันน็อกให้ด้วยนะคะ ไอ้ว่าการเช่ารถแบบที่ไม่จองรถมาเลือกหน้าร้านแบบเนี้ยเป็นข้อดีนะ เพราะว่าเราได้เห็นสภาพรถของจริงก่อนและไอ้ก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่ก็อาจจะเสียเวลาในการเลือกรถหน่อย ถ้าใครอยากจองไอแนะนำว่าให้ร้านเนี่ยถ่ายสภาพรถมาให้เราดูก่อน แบบนี้จะ save ตัวเรามากกว่าค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่กำลังหารถเช่าขี่รถเที่ยว เดินทางปลอดภัยค่ะทุกคน